สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ Maewhan อ่าไปตลาดเนาะค่ะมาเบิ่งว่า Maewhan ได้หยังแหน่เนาะ Maewhan ได้ เอ่อ เอาเงินไปร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องลองเบิ่งว่าร้อยหนึ่งมันสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ Maewhan ได้ขนมนะคะ ขนมนะคะ นี่นะ แล้วก็ได้ขนมนี่นี่นะเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นอันขนมบ้านเฮาเนาะค่ะขนมไทยบ้านเฮานะ แล้วก็ชะอมนะคะ มีชะอมนะคะนี่นะแถวบ้านเราเนาะ สามกรัมสิบแล้วพี่น้องนี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็สิบบาทนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ นะคะบักกอกนะคะ นี่นะ Maewhan ได้บักกอกจานละสิบบาทนะคะ นี่นะคะได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบห้าลูกแล้วพี่น้อง นี่นะบักกอกบักกอกสุกนะคะ บาทเท่านะคะ แล้วก็ได้ขนมนะคะ เนี่ยค่ะเงินร้อยหนึ่งได้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง นะคะบ่ได้นักกินเลยเนาะค่ะพี่น้องได้แต่ผักนะคะ นี่นะคะ ขนม อันนี้เป็นขนมเอ่อขนมตาลนะพี่น้อง ขนมตาลนะคะยี่สิบบาท สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบนะคะเจ็ดสิบแปดสิบ นะคะเงินร้อยนะคะ พี่น้องนี่แหละร่วมกันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ ได้บักกอกนะคะ ได้ขนมนะคะสองสามอย่างนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ นี่นะคะเงินร้อยหนึ่งได้แค่นี้นะคะ ได้กระจี๊ดหนึ่งนะคะบ่ได้กับข้าวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ได้แต่ผักนะคะ แล้วก็ขนมนะคะ หมดแล้วนะคะ Maewhan ลองเอาไปแค่ร้อยเดียว เอาไปร้อยเดียวนะคะ พี่น้อง นี่นะคะลองไปเบิ่งว่าร้อยเดียวมันสิได้หยังเนาะได้แค่นี้นะคะหมดเลยนะคะ นะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ Maewhan แค่นี้นะคะพี่น้องจ๋าตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีผักเต็มถาดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ Maewhan ไปตลาดมาเนาะพี่น้องมาตลาดแล้ว Maewhan ก็มาทำกับข้าวกินกับข้าวเนาะ ได้ขนมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ขนมกับผักตำบักหุ่งแล้วก็อันนี้นะคะง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆคือเก่าบ้านเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะไก่ย่างนะคะ Maewhan ไก่ย่าง Maewhan นี่แหละเนาะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ไก่ย่างส้มตำมันเข้ากันขนาดเนาะพี่น้องแล้วก็มีชะอมนะคะนี่นะคะชะอมถือฝนนะคะงามขนาดนะคะ ถั่วพูเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินนำกันเนาะ ข้าวแลงนะคะนี่นะคะง่ายๆเลยนะคะ ตามมีตามเกิดเนาะค่ะเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ